Hi friends, Oregon cherry picking season begins and the farm is open to the public. I'm with my family. We are going to pick cherries. Please come along. สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขณะนี้เรากำลังจะไปเอ่อเก็บเชอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ ข้างหลังสวัสดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ
จ้าเราเอ่อตอนนี้เราอยู่ที่บิวตัน Oregon นะคะ จะพากันไปเก็บเชอรี่ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ ประมาณใช้เวลาเดินทางประมาณเอ่อยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ มาด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันตลอดมา ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน สุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันนะคะ รู้สึกจะมีสีแดงต้นเดียวค่ะคุณผู้ชม
สิ้นชีพตอนไม่แคทมาตลอดไม่ได้นะ
Explain ลูกอือฮึ
No เอา
<laughs>
นี่ไงคะ เวทตรงนี้นี่ที่ช่าง
เอ่อว่า
นี่ที่ช่างตรงนี้
ว่ากี่พาวแล้วก็เอาเงินใส่ในดรอ
ว่ากี่พาว แล้วก็ มาเนี่ย
เออ
ว่ากี่พาวแล้วก็เขียนแล้วนี่ก็เงินใส่ในนี้ค่ะ
เอาเงินใส่ในลิ้นชัก อืม
Lift this to open see
อ๋อ
cash is in
คุณผู้ชมคะ ที่ฟาร์มนี้นะคะ จะด้วยเหตุผลใดๆเราไม่ทราบ เมื่อเราเก็บเชอรี่ได้ตามที่ต้องการแล้วเนี่ย เราจะต้องชั่งน้ำหนักเองค่ะ วางเงินในลิ้นชักเอง ทอนเงินเอง แต่ทุกคนก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ ขออภัยมือดำหมดเลยค่ะคุณผู้ชม จะมีพันธุ์สีแดงด้วยนะคะ ก็หวานมากเลยค่ะ Say hi. Hi.
Oh, it did! <laughs>
ไปไหนลูก ไปไหน สวยดีมาก ต้นเลยเหรอคะ
มันต้องอย่างนี้เลยค่ะ ชิมด้วยนะคะ
อาชิมด้วย เก็บไปกินไปค่ะ ที่ Oregon เนี่ย อากาศเขาจะเหมาะสำหรับปลูกเชอรี่โดยเฉพาะค่ะ มาเมจะให้คุณผู้ชมดูวิวข้างนอกนะคะ รอบๆ สวยมากเลยค่ะ ไม่ทราบว่าทางโน้นเขาปลูกอะไรนะคะ ลดหลั่นเป็นแถวเป็นแถว สวยเลยค่ะ ถ้าถ่ายอย่างนี้ก็จะมองไม่ค่อยเห็นลูกเชอรี่ละค่ะคุณผู้ชม ต้องถ่ายใกล้ๆค่ะ แต่สวยค่ะ ถ้าเราเข้ามาใกล้ๆแบบนี้เราก็จะ เอ่อ มองเห็น เห็นชัดมากขึ้นค่ะ
อย่างนี้คือขาดน้ำตาล จะเรียกว่าช็อก หรือว่า ไปเจ็ดอันนี้ให้แม่แล้วแม่ ลงเหรอ ไม่ลง แม่โทษนะคะเดี๋ยวจะพวงนี้
อ้าวขึ้นเลยลูกขึ้นเลย
ลงไม่ได้แล้วมันเยอะ
ดกมากๆเลย
เอาถังมาลูก
เด็ก เด็กๆก็ happy ทางด้านโน้น
มาหน้าถังเร็ว
They enjoy. ตกลงเราเก็บเชอรี่ได้ทั้งหมด สามสิบสอง ปอนด์นะคะ ก็ สามสิบสอง เหรียญค่ะ ปอนด์ละหนึ่งเหรียญนะคะ แถวข้างหน้านี้คนจะเก็บหมดนะคะ แต่ถ้าแถวข้างหลังนี้ยังเต็มอยู่เลย คนไม่เดินไปนะคะ เอ่อ เยอะมากหลายร้อยเอเคอร์นะคะ ค่ะคุณผู้ชมอากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่ร้อนเมื่อกี้เพราะอะไร เพราะว่าเก็บใช้กำลังเก็บหรือเปล่าคะ ขึ้นขึ้นต้นด้วยอะค่ะ ก็เลยอากาศก็เลยเอ่อร้อนนะคะ แต่ตอนนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ